ตามมาด้วยงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องสาระแนสิบล้อนะคะ เป็นงานหนังเรื่องแรกของ Chompoo Araya ที่สำคัญนะคะ ต้องเล่นเลิฟซีนกับเปิ้ลนาคอนด้วย
เตรียมเรียกเสียงฮาจากบรรดาแฟนจอเงินกันแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสาระแนสิบล้อของค่าย ลักซ์ หกหกหก ที่นอกจากจะการันตีว่ามีมุกฮาๆมาให้ได้ขำกันทุกๆ ห้า นาทีแล้ว ยังมีช็อตเด็ดดึงคนดูกับฉากเลิฟซีนระหว่างสาว Chompoo Araya ที่เพิ่งมาชิมลางงานภาพยนตร์เป็นเรื่องแรก กับว่าที่คุณพ่อมือใหม่เปิ้ลนาคอนอีกด้วยค่ะ
ทำใจลำบากไหมก็เป็นนักแสดงก็ต้องพยายามเล่นให้ได้ทุกบทอะค่ะ
พยายามเลยเหรอ
อะไรนะคะ ก็ love scene กับพี่เปิ้ลนะคะ
ไหนบอกวันถ่ายไหนบอกมีความสุขจังเลย อ๋อนี่พยายามเหรอ
พี่ฝันนะสิฮะ
อย่าใช้คำว่าอึดอัดครับใช้คำว่าอาเจียนดีกว่าครับ
ขยะแขยง ก็โอเคนะ ใช่ฮะ อ๋อ ก็เกรงใจเหมือนกันนะฮะ เกรงใจภรรยาเหมือนกัน ใช่ฮะ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละซีนเนี่ย เปิ้ลก็
พยายามเทคแล้วเทคอีก
เอ่อ พยายาม พยายามแบบกั้น กั้นอารมณ์ไว้ฮะ ไม่ ไม่ให้มันเลยเถิดนะครับ ใช่ฮะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่
นอกจากหนุ่มเปิ้ลจะได้เลิฟซีนกับสาวสวยดีกรีนางเอกแถวหน้าแล้วเจ้าตัวยังเบียดหนุ่มหล่อหน้าใสกิ๊กอย่างมาริโอมาเป็นแค่ตัวประกอบอีกด้วยค่ะ
คนขับสิบล้อนะครับ
เราก็ต้องทำหน้าที่ตัวประกอบเราให้เต็มที่ครับ
ไม่ใช่
แล้วคือ
ไม่ใช่ โอ้เขาก็พระเอก
พี่พี่
เป็นผมเป็นน้าพระเอก โอ้
คือซีนที่เยอะที่สุดก็จะก็จะเป็นพี่เปิ้ลครับเพราะว่าพี่เปิ้ลเขา
อายนะเนี่ย
นี่เป็นเป็นผู้เพื่อนผู้กำกับครับ
เพราะพี่เปิ้ลเป็นเพื่อนครับ แล้วก็ยัดตังค์ด้วยครับ
สุดท้ายตัวประกอบหรือพระเอกใครจะเด่นหรือใครจะหล่อกว่าใครนั้น ต้องไปพิสูจน์กันในภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องสาระแนสิบล้อในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ